อีก generation หนึ่งนี่ Gen Z ว่ะ Gen Z รุ่นนี้ กำลังจะโต ตัวนี้บ่ อืมอ่ะซื้อไว้เลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ย เสร็จแล้วว่าซื้อแล้วก็ฝากเลี้ยง อ่า อยากเป็นดาราหน้ากล้องเหรอ ไม่เคยเห็น อืม กินนะกินหญ้าเนี่ย เขาไปผูก เที่ยงเที่ยงก็เขาไปผูกในสวน ในไร่ปล่อยไว้ไม่ได้ แต่ตอนนี้พอดีเป็นทุ่งร้าง ทำนาไม่ได้ก็เลยเป็นที่เลี้ยงวัวเนาะ
มีที่อยู่ประมาณไร่กว่าๆนะปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับอยากจะปลูกยางก็ไม่มีเวลามาดูแล ก็คิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรดีในเนื้อที่ตรงนี้ เผอิญว่าพอดีคุณตาท่านก็เลี้ยงวัวอยู่ เลยเอา หญ้าสำหรับเลี้ยงวัวนะมาปลูกไว้ ขึ้นดีนักเลยนะครับกำลังสวยงามเลยตอนนี้นะ พื้นที่แบบนี้ปลูกหญ้าดีที่สุดนะครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ วัว สิบกว่าตัวนี่ครับหญ้าแปลงนี้สามารถเลี้ยงวัวได้ครับแบ่ง แบ่งกันตัดเก็บเกี่ยวไปให้วัวกิน ตัดแบ่งไปเป็นซีกๆไปนะครับเกี่ยวเก็บซีกนี้ไปให้วัวกินอยู่ได้ สี่ห้า วัน แล้วก็ไปเกี่ยวอีกซีกหนึ่งนะ ซีกที่เราเกี่ยวไว้ก่อนนะ สี่ห้า วันมันก็ ออกมาใหม่ครับ โตขึ้นมาสามารถเก็บเกี่ยวได้อีกประมาณสัปดาห์นึงก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อีกแล้วสำหรับที่ที่ มีการเก็บเกี่ยวใหม่นะครับไปดูนะครับว่า ขึ้นอุดมสมบูรณ์ดีนะครับหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ นะครับมาดูครับแปลงหญ้าเลี้ยงวัว ครับปลูกอย่างอื่นไม่ได้ผลแล้วครับปลูกปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวเนี่ยได้ผลดีนะครับปลูกอย่างอื่นคง ไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับนะสามารถ เอาไปเลี้ยงวัวได้นะ สิบกว่าตัวนี้ครับอยู่ได้สบายครับแปลงนี้นะครับ บริหารจัดการเข้าไปในตรงนี้นะเพราะว่าหญ้าสำหรับหน้าฝนนี่หญ้ามันจะก็จะโตเร็วนะครับ
ปล่อยให้มันจะเป็นดอก
ออก ทอดยอดได้เร็วเหมือนกันนะครับหนึ่งสัปดาห์ที่เกี่ยวไปแล้วก็สามารถกลับมาเกี่ยว ได้ใหม่อีกครับ
ตัดเท่านึงละ
อันนี้ต่อสองแสดงว่าพวกเนี่ยทั้งหลังๆหน่อยหนึ่งนี้ตัดก็ทั้งเท่านี้เลย
ต่อซองมัดละอันนั้นกะ
แม่นบ่
เลอเท่าอันนั้นก็ต่อสองแต่มันตัดก้อนหมู่
อืม
กับเจนี้ละต่อสองก็มัน อันมองมียาวมันก็มีทันตัดอันมันยาวขึ้นมาละ
ก็เห็นมันยาวขึ้นแล้วเนาะ
อืม
ถ้าตัดสั้นหลายก็มันเปิง
อืม มันนานขึ้นบ่
นี่แหล้วมัน มันเปิงมันได้ยาหน่อย
บ่
เออ
ใครมือขึ้นเพ่งโหเพ่งข้างแล้วมันก็นั่นน่ะ
ตัดเอาแต่ยอดมันก็ไม่ได้แล้วเนาะ
น้อยเลย
บ่
อันนี้ก็เปิงตัดพอแห้งมันเต็มล้อน่ะ
แต่ก็มันบาน
ใหญ่มัน
ตัวนั้นน่ะเนาะมันก็ซื้ออยู่นะ
ต่อสองละ แต่ตัดก้อนดิ ตัดแล้วก็ว่านปุ๋ยเซอร์อันนี้จะปลูกแรงกับแรงกับ ไม่จนห้านี้แล้วล่ะ
โอ้มันก็งามกันนี้แหล้ว เพราะระยะเจ้าเกี่ยวมีท่านละมันแวะ
โอ้ยชื่อไม่ได้เลย โอ้ยตายห้าแล้วมัน
เอา ได้เป็นอาหารวัวเกิดประโยชน์แล้วดีกว่าปล่อย พื้นที่ให้ว่างเปล่า
ไม่สอง
อ๋อไปยืดจ้ะพ่อจะได้กินด้วยแล้วจ้ะ
ต้นหญ้า
อันนี้มีแก้วแล้วบ่ไร้เลยบ่
หญ้าเลี้ยงวัว
แก้วมันจะแก้นี้งามนะ
หญ้าธรรมชาติ มันเลอเผลอก็เลอทั้งสองแปลงนี่แล้วอยู่ตายจะกินตายนั่นก็ละพักละ
โอ้ทีนี้น่ะตัวนี้ยังซุ่มลุ่มอยู่เลย
ต่อสองละ
นี่มันจะขึ้นอันนี้แหละ
ยามัน
เดี๋ยวมันแก่มันกิน
นี่ก็ได้อยู่สองล้อ
โอ้
ตัดก็ตัดเอาหมดแล้วแคบๆเนี่ยเศษมันนี่
อืมสวยสวย
ถ้าได้ละโคยังเบิ้งย่ำทนนะ
สวนหญ้าเลี้ยงวัว
เป็นล้างไว้อยู่ ดีกว่ากิน
เอาละในเมื่อคุณตาคุณยายนั้นเลี้ยงวัว
วันนี้เขาเอสเปิดเขาก็ได้รถ
ปล่อยที่ว่างเปล่าที่แรกว่าจะปลูกยาง
แต่ไม่ได้รถเลย
นี่ไม่เกิดประโยชน์เลย
เปิดตั้งแต่เอสหน้าก็ เอสเป็นเฮือเดียวลูก
แต่ปลูกยางไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลป่ะ อ่าก็เลยคุณตาเลยตัดสินใจ ลงปลูกหญ้าเพราะว่ามีเลี้ยงวัวอยู่แล้วตั้งสิบกว่าตัว เอาหญ้าเลี้ยงวัว ก็เกิดประโยชน์อีก
แปลงเยอะ เรื่องเพื่อก็ได้
อย่างหนึ่งครับ พื้นที่ว่างเปล่าพื้นที่มูลมัง
รัดโถสิ่งนี้เอาของเพื่อนด้านไปหางัดเอา
ที่ได้ ที่ได้มา
หมูอดไปหอย หญ้ามันงูมันมีห้ามเลยโลดมันอยู่นี่ อ่ะจะปล่อยมันกิน ได้ผลอยู่ปลูกหญ้า นี่ระบาดมันงามมัน
ย่ำแรงมันโป่งบ่
ปุ้งตามภาษายามแล้งแหล้ว
เออ
น้ำมีได้
แล้วก็ปล่อยงูเสือรถ
วันนี้ก็ พอฝนลงเข้าว่านปุ๋ยเสื้อมันก็พื้นนี่คือเก่า
วาดอันนี้เลยบ่
ว่านนั่นล่ะ
โอ้ งามอยู่เนี่ยเป็นสุกอยู่ เกี่ยวแป๊บเดียวบ่
งามเขาจะอ่อนอยู่เพราะว่าให้มันเต็มปึ๊ดเด้มันมีให้ตัดเด้
อืม
อันนี้มันก็เป็นย่อมเป็นย่อม
นี่แหละไม่ต้องเพิ่มมาวุ่นวายนำแปลงนั่นก็แปลงนั่นก็มีกว้างเท่าซ้ำนี้หรอว่าเนาะตาเนาะครึ่งนึงได้ปะ
โอ้ยมันกว่าละมา
กว่าบ่ เพราะมันมันเป็นเป็นเนื้อที่โซนนำได้เนาะอันเทิบเทิบนั่นเนาะ
กว่านั่นแหละ ถ้าเอามดเขตมดแดงนั่นมันก็
ถ้าล่มลงเป็น
นี่เอาอย่างนี้ปล่อยให้มัน แต่จะปล่อยแต่มันเย็บไป
โอ้ยเย็บเขาก็ยังไว้แหละดีไปดีตัดปุ๊บน้อยเป็นปุ๊บเป็นหนังสองสามมือก็มีกินเลย อาเกียวโลกกับระเบียบ
กินอยู่มันกินแต่มันเย็บแล้วมันตาย
มันดึงคอจะไว้นะมันเหมือนจะไม่ติดขึ้นไม่เป็น
แต่ว่าเอาปล่อยก็ยังดีกว่าปลูก ปล่อยกินไปเรื่อยๆมัน ถ้าปลูกเย็บก็เย็บมากแล้วมัน เกี่ยวเยอะเอาไว้ถือว่า สองมือกินหัน สามมือสี่มือแล้วขึ้นเลาะมันก็ออกตามสติ้งแต่มันยากครับ ไปตัดไปอย่างเดียว
กว่าจะเจอ
ไม่หึงได้ ตัดไปพอที่จะโบ แต่ไม่ได้หึงแบบนี้เราไม่ได้หึงได้นี่ขึ้นนับมือนับมือก็ได้ อาทิตย์นี้ตัวเบื้องไม่กับหาขึ้นตัว
หญ้าที่เกิดประโยชน์บอก ปลูกไว้ หญ้าเลี้ยงสัตว์ หญ้าสำหรับเลี้ยงวัว
รถต้นมันหน้าเพราะมันต้องไปส่งอยู่เลย
นี่ครับ จะช่วยให้เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวนะ ได้ประโยชน์จากพื้นหญ้านี่แหละ ดีกว่าปล่อย พื้นที่ทิ้งร้างไว้นะไม่ได้ทำอะไร ปลูกหญ้าทิ้งไว้เลยครับใช้ประโยชน์เลี้ยงวัวได้ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเกษตรกรเรา <coughs> ก็ได้ไปอยู่
อ่อนเบิ่นว่าต้องเล่นรู้ตายวันนี้ก็มาเลี้ยงเขาโตแล้วเขาเล็กเลยเป็น เออเออบัดนี้พอปิดเทอมมาเสร็จมันมีลูกเขาเนี่ยมีเรื่องเดือนละพันเพื่อเข้าได้อันนี้ก็เลยเขาก็เดือนละสองร้อยอ่าถือว่าแม่ไม่เป็นเดือนสองสองร้อยเดือนละสองร้อยทุกคน เพราะว่าซอยแม่พอขนมแต่สุดท้ายกับซักผ้า ต้มน้ำข้าวตู้คุณน้อง ตัดตรงสีเฮิร์นคือไปเข้าแล้วเข้าว่างจ้าง มีสองเราก็แต่ดีกว่าไม่มี จะได้ไม่นะ
บินจ้อย ฝั่งตรงข้าม ก็เป็นสวนมะขามหวานของพี่ชาย ปลูกไว้โอ้หลายปีแล้วมั้ง ยี่เกือบยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย มันเฒ่าแล้วไม่เกิดผลแล้วครับเพราะไม่ได้ดูแล เจ้าของเพิ่นก็ลงไปอยู่กรุงเทพไปทำงานกรุงเทพ ปล่อยให้ต้นมะขามหวานหาเลี้ยงตัวเอง หากินเอง ผลผลิตออกมาก็เลย ไม่ ดีเท่าที่ควรเพราะ ไม่มีคน ดูแลหรือบำรุงมันครับอันนี้สวนของพี่ชายครับ เป็นสวนมะขามหวานปลูกไว้ ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ พอกำลังจะเกิด ออกผลผลิต ตัวเองก็พากันเข้าไปทำงานที่กรุงเทพซะ ใช้แรงงานที่กรุงเทพ สวนมะขามหวานก็เลยจบเลย
ว่าทำข้าเนี่ยข้าถึงของพระเจ้า มีสองนิ้วสองนิ้วสอนเมื่อไปโรงพยาบาลก็เพื่อไปเองตอนแรกข้าไปก็บอกว่าไปนี้แหน่ตรงนี้มีป้าให้ถามนี่นี่
อย่าลืมนะครับชอบถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่อง บี ที บ่าวเติง Entertain เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ